ก็เจริญพรพวกเราทุกๆท่านที่ได้ มีโอกาสเข้ามาร่วมพิธีต้อนรับพระธรรมยาตราออนไลน์แล้วก็จุดโคมประทีปเพื่อน้อมถวายบูชาแด่พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส แล้วก็เราจะได้น้อมตรึกระลึกนึกถึงพระคุณของพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร นะผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายที่ท่านได้ศึกษาวิชาธรรมกายได้พบวิชาธรรมกายแล้วท่านก็ไปปักหลัก นะเพื่อเผยแผ่ธรรมะนะตลอดระยะเวลาที่วัดปากน้ำ นะฮะก็หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ จุดประทีปนะ ถวายเป็นพุทธบูชานะแล้วก็เลิกถึงวัดบางปลาที่หลวงปู่สดเนี่ยท่านได้ไปแสดงธรรมแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายเป็นที่แรก นะในวันนี้เราก็จะได้มาร่วมจุดประทีปกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง วันนี้ก็จะมีเกียรติประกิณกะธรรมเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ถ้าเราได้ศึกษาเรื่องราวของการถวายประทีปเป็นพุทธบูชาในสมัยพุทธกาลแล้วเนี่ย เราจะเห็นความ มีความแตกต่างกันบ้าง นะเล็กๆน้อยๆ นะในเรื่องราวบางเรื่องนะหรือบางท่านเนี่ยก็ได้น้อมถวายดวงประทีปเนี่ยแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์โดยตรงเลย นะเพราะว่าในสมัยก่อนก็อย่างที่ว่านะยังไม่มีดวงไฟยังไม่มีโคมไฟหลอดไฟ ต่างๆเนี่ยมันก็จุดประทีปเนี่ยไปถวายที่วัดในขณะที่ ท่านไม่อยู่แล้วจะถวายอย่างไร นะก็จะมีไปถวายเป็นพุทธบูชาที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์ นะก็คือนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ ตรัสกับพระอานนท์ว่าเออเมื่อท่านไม่อยู่วัดพระเชตวันเนี่ยถ้าหากสาธุชน เนาะมาบูชาไม่เจอพุทธองค์เนี่ยจะให้บูชาสิ่งใดนะพระพุทธเจ้าบอกว่าในขณะที่พระองค์มีพระชนชีพอยู่อ่ะก็ใช้อ่าให้น้อมนำต้นศรีมหาโพธิ์หรือว่าต้นไม้แห่งการบรรลุธรรมของพุทธองค์เนี่ยมาปลูกไว้นะสาธุชนมาไม่เจอพระพุทธเจ้าก็ได้เจอต้นโพเนี่ยก็ให้ตรึกลึกว่าเหมือนพระองค์อยู่นะในวัดนั้นเลย นะตราบมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนบางท่านเนี่ยนะก็บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการจุดประทีปนะบนเชิงตะกอนเชิงตะกอนคืออะไรเชิงตะกอนก็คือเมรุนั่นเองนะนะก็คือหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็ นะมีสาธุชนก็อยากจะนึกถึงนะน้อมนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยไปบูชาที่เชิงตะกอนหรือนะพระเมรุเป็นเรื่องราวในสมัยหนึ่งนะในอดีตชาติของ พระเอกทีปิยะเถระนะก็คือผู้พระเถระผู้ที่ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยด้วยดวงประทีปเพียงดวงเดียว นะซึ่งพระเอกทิพยเถระเนี่ยก็เป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลของเรานี่เองแต่ว่าในอดีตชาติเนี่ยนะย้อนไปในอดีตชาติในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระนามว่า พระสิทธัตถะ ไม่ใช่องค์เรานะย้อนไปอีกเป็นหลายพุทธันดรเลย หลังจากที่ได้ดับขันธปรินิพพาน ก็ได้มีการยกร่างท่านเนี่ยขึ้นบนเชิงตะกอนแล้วก็ทำพิธีเผานะทำพิธีการชำระพระสรีระร่างของท่าน เอกทีปิยะนะซึ่งเป็น ชายหนุ่มนะในยุคนั้นเนี่ย ก็ได้อยากจะไปเอาบุญเหมือนกันมีสาธุชนเนี่ยอยากจะไปเอาบุญนะเรียกว่าบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตามกำลังของตนด้วยสิ่งต่างๆ เอกทิปิยะนะก็ได้ น้อมนำโคมประทีปเพียงหนึ่งดวง นะไปวางอยู่บริเวณณที่นั้นนี่แหละเนาะไม่ไกลจากที่นั้น นะเพราะว่าที่นั้นก็คงมี สาธุชนเนี่ย นะเรียกว่าจำนวนมากเลยเนี่ยมาบูชา นะเอกทิปยะก็ได้นำ โคมประทีปหนึ่งดวงไปวางไว้ณบริเวณใกล้ๆที่แห่งนั้น นะดวงประทีปนั้นน่ะก็ได้สว่างตลอดทั้งคืนเลยนะถึงเช้าเลย นะและด้วยอานิสงส์ ของการถวายโคมประทีปแม้เพียงดวงเดียวของเอกทิปิยะแต่ว่า ถวายด้วยจิตที่มีความตั้งใจ ปลื้มใจและมีความศรัทธาในนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอานิสงส์นั่นเองเมื่อละอัตภาพไป กลับวิมานไปนะ มีดวงประทีปเนี่ยล้อมวิมานเนี่ยนับแสนดวง นะ นะเป็นแสนดวงนะถวายแค่ดวงเดียวนะแต่อานิสงส์เนี่ยแค่ชาติเดียวหลังจากที่ไปเป็นเทพบุตรเนี่ยมีประทีปเนี่ยล้อมวิมานเลยนะสว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเนี่ยเนาะก็คือนะ นับแสนดวง แล้วท่านก็ยังมีรัศมีกายเนี่ยที่สว่าง นะตลอดเลย แล้วก็มีดวงตานะที่มองไกลนะนับเป็นสิบโยชน์มองทะลุปรารถนาที่จะมองทะลุต้นไม้ทะลุภูเขาทะลุกำแพงนับได้เป็นสิบโยชน์เลย และก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรนะเป็นเทวดาเป็นพระราชาของชาวสวงสวรรค์ บางครั้งก็กลับมา โลกมนุษย์เนี่ยบังเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นนะพระเจ้าจักรพรรดิบ้างนะเป็นพระราชาบ้างอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยด้วยอานิสงส์ของการถวายประทีปแม้เพียงดวงเดียว นะฮะนี่ก็เป็น อีกตัวอย่างเรื่องราวหนึ่งที่ให้เราได้เห็นอานิสงส์ของการจุดโคมประทีปถวายดวงประทีปซึ่ง ในวันนี้เนี่ย เราก็จะได้นะจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชากัน นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีประทีปแต่ว่าการที่เรายังจิตให้ศรัทธา นะน้อมนำเนาะเราไม่มีดอกไม้หรือว่าเราอาจจะไปหาดอกไม้นะใกล้ๆบ้านหน้าบ้านนะสักดอกสองดอกดอกบัวดอกอะไรต่างๆอ่ะมาบูชานะถ้าไม่หาเทียนถ้าไม่มีเทียนก็ใช้ดวงตาของเราเนี่ยดุจ นะดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชาก็ได้เช่นกัน แล้วเมื่อถามว่าเอ๊ะ ทำไมเนาะถึงได้ มีการจุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชากันถ้านอกจากเรื่องของสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีโคมไฟแล้วเนี่ยในในบางคราวต่อมาเนี่ยพุทธองค์ไม่อยู่แต่พุทธศาสนิกชนก็ยังใช้โคมประทีปนะจุดเพื่อตามตรึกระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เนื่องด้วยว่า เราเชื่อว่านะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นประดุจแสงสว่าง แก่ชาวโลก นะพระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ยก็ ประดุจนะแสงสว่างนะที่ชำระความมืดมิดภายในใจของมนุษย์นะก็คืออวิชชาเนี่ยให้ออกไปจากใจ เป็นเหมือนแสงส่อง ส่องนำทางเนี่ยให้กับคนหลงทางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยด้วยดวงประทีปนะเป็นพุทธบูชาด้วยอานิสงส์นี้ก็ทำให้เราเป็นผู้มีดวงตาดีไม่ฝ้าฟางนะมีรัศมีกายที่สว่างไสวเป็นผู้มีดวงปัญญาเฉลียวฉลาดในสรรพวิชาทั้งปวงเลยนะอันนี้ก็เป็นอานิสงส์แล้วก็เป็น เหตุว่าทำไมเราถึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะด้วยประทีปกันนะแต่ไม่ว่าเราจะ บูชาพระพุทธองค์หรือพระธรรมคำสอนหรือว่าพระสงฆ์เนี่ยด้วยประทีปหรือดอกไม้หรือว่าเครื่องสักการะอื่นๆอื่นใดก็ตามแต่สิ่งสำคัญก็คือ จิตหรือใจของเราเนี่ยต้องเป็นใหญ่ใจของเราเนี่ยเป็นประธาน เมื่อใจของเรามีความปลื้มปิตินะอานิสงส์อันไม่มีประมาณเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้น นะเป็นภาพแห่งความสว่างเป็นภาพบุญที่จะติดไปในทุกๆจิตของเรานะจิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับวิดีโอ นะกล้องวิดีโอเนี่ยที่บันทึกเนี่ยเนาะก็บันทึกได้แค่ชาตินี้ชาติเดียว นะแต่ว่าดวงจิตของเราเนี่ยจะบันทึกภาพ นะทุกตลอดระยะเวลาที่เราได้สั่งสมบุญสร้างบารมี นะก็จะเป็นกุศลกรรมนะมาจิต ที่จะ รอคอยส่งผลก็คือเป็นกุศลวิบากจิตในภพชาติต่อๆไปเมื่อเรามองเห็นสิ่งดีๆนึกถึงสิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆนะก็จะทำให้เป็นกุศลส่งผลเราต่อไปในอนาคตเบื้องหน้า ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ นะมา ตรึกระลึกนึกถึง นะสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนี่ยท่านได้ นะไปสร้างบารมีหรือไปปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย หลังจากที่หลวงปู่เนี่ยเข้าถึงธรรม ท่านก็เดินทางไป แสดงธรรมไปสอนวิชาธรรมกายนะให้กับพระภิกษุแล้วก็สามเณรเนี่ยเป็นจำนวนมากรวมถึงสาธุชนด้วย เนาะก็ในระยะเวลาช่วงหนึ่งเนาะก็สมเด็จพระวรรณรัตน์นะซึ่ง ก็เป็น พระอาจารย์นะของหลวงปู่สดของเราในสมัยที่ท่านได้ไปเรียนนะที่วัดพระเชตุพน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย นะท่านก็นะ สมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยก็ดำรงสมณธรรมเป็นพระธรรมปิฎกนะก็ได้ขอให้หลวงปู่ของเราเนี่ย ได้ไป นะจำพรรษาแล้วก็ไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดปากน้ำ นะซึ่งหลวงปู่ก็ จำใจรับด้วยความ อาจจะไม่เต็มใจแต่ก็เนื่องด้วยความเคารพนะในครูบาอาจารย์นะท่านให้มาพัฒนาวัดที่นี่ท่านก็ได้ทำด้วยความตั้งใจ นะถึงแม้ในช่วงแรกเนี่ยจะมีอุปสรรคมากมายมีผู้ที่ นะยังไม่ถนัดยังไม่คุ้นนะยังไม่ชอบกับ ระเบียบนะตามธรรมวินัยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยท่านได้นำมาปรับใช้ในวัดนะก็มีผู้ที่ไม่พอใจบ้างถึงขนาดจะเอาชีวิต นะแต่ว่าหลวงปู่ของเราเนี่ยท่านก็ได้มีคำหนึ่งนะที่ท่านก็บอกนะพระของท่านรวมถึงลูกศิษย์ของท่านเนี่ยว่า เป็นพระเนี่ย นะก็คือไม่สู้ไม่หนี นะจะชนะอย่างเดียวเลย นะไม่สู้ก็คือไม่สู้ด้วยอาวุธภายนอก แต่ว่าสู้ด้วยคุณธรรมความดี นะไม่หนีนะก็คือไม่หนีไปไหนแต่ก็จะเอาชนะนะปักหลักในการเผยแผ่วิชาธรรมกายอยู่ที่วัดปากน้ำแห่งนี้ นะหลังจากนั้นเนี่ยหลวงปู่ก็ได้ นะทำนุบำรุงนะสร้างศาสนวัตถุไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพระปริยัตินะซึ่งก็ได้เป็นสถานที่ในการที่จะให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยได้มาศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ได้นะสอนวิชาธรรมกายสร้างอาคารปฏิบัติธรรมสร้างอาคารศึกษาวิชาธรรมกายเนี่ยณวัดปากน้ำแห่งนั้น นะก็คือปริยัติคู่กับปฏิบัติควบคู่กันไปแล้วก็ได้สร้างนะโรงครัวที่จะให้พระภิกษุสามเณรตลอดจนอุบาสิกาที่มาศึกษาธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ลำบาก นะเพราะว่าท่านได้นึกถึงในสมัยที่ท่านเนี่ยได้เรียนนะในสมัยเพื่อ สมัยก่อนเนาะท่านก็ได้พบกับความลำบากด้วยจิตเมตตานั้นท่านก็ได้อธิษฐานว่าเมื่อท่านมีโอกาสเนาะก็จะไม่ให้พระภิกษุสามเณร นะได้มาลำบากในการศึกษาเล่าเรียนหรือในการปฏิบัติธรรมเช่นท่าน นะฮะ วันนี้เราก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้คุณธรรมนะจะมีพระอาจารย์ที่ท่านได้มาเล่าบรรยายธรรมในรายละเอียดในขณะที่เราได้ร่วมพิธีตลอดจนจบในวันนี้ นะฮะก็ขอให้เราได้ตั้งใจนะ นะร่วมพิธีนะด้วยความปลื้มปิติยินดี นะตลอดระยะเวลาเราก็จะได้เก็บเกี่ยวบุญกุศลได้อย่างเต็มที่เลยนะ วันนี้นะหลวงพี่ก็ได้มีกลอนนะมาฝากพวกเรา นะให้เราได้ยังจิตปลื้มปิติในขณะที่เราได้ฟังนะฮะ แสงทองส่อง สองพัน ปีที่พ่อจุด เปรียบประดุจแสงสว่างแก่ชาวล่า ช่วยชี้บอกเส้นทางสร้างบุญญา ไม่เสียท่าก่ออกุศลมนดวงใจ เราพร้อมเพรียงเข้าซูมเพื่อตั้งจิต น้อมไตรรัตน์เป็นนิมิตอันพิสมัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมส่องอำไพ คุณพระสงฆ์มากมายเหลือคณา อานิสงส์ผลบุญในวันนี้ สุดจะที่ประมาณได้หนักหนา ขอเพียงเราปลื้มปริ่มทุกเพลา บุญนำพาพบสุขถึงสุดธรรม ขออนุโมทนาและเจริญพร